ผมฟังแรปมาตั้งแต่มัธยม3แรปยังแปลกใหม่มีแต่สงสัยมีแต่คนถามและเข้าใจต้องแรปต้องอยากไม่แรปคือสิ่งที่ศิลปินต้องการจะสื่อสารออกผ่านเพลงวิชาแรปผมคงสอบผ่านเต็มผมเลยต้องออกจากกรอบระบอบที่คนเขาบอกว่าผมนั้นอ่อนเกินที่อยากจะเรียกมาฟังผม flip สละคนที่คุณดูถูกคือผมนี่แหละขนาด flow สลับ flip โชว์จังหวะ hip no วิบวับ no diss ครับและผมจะเข้าไปอยู่ในใจพี่ฮอตเหมือนกับ Linkin Park ทุกความฝันมีอุปสรรคที่หนักโขมีปัญหาเปียกกระดาษเพราะหยาดฝนใช่ใครเป็นยังไงไม่อยากสนแต่ว่า Show Me The Money คงไม่มีแชมป์ถ้าขาดผม
มีอีกไหม
มีครับ
มา
ได้ไหมครับพี่ Yeah flip กูต้องคิดหลัง flow กูต้องคิด
ขอดังๆแล้วก็ใส่อารมณ์มาเลย
ได้พี่ Yeah flip กูต้องคิดหลัง flow กูต้องคิดหน้าตอนมึง
นั่นแหละแบบนั้นแหละ
talk shit กู spit อย่างกันนิก้าแรปที่กูคิดฝันยุคนี้แม่งฮิตบ้าเขาไม่มีหยุดเพราะไม่มีทีท่าเพราะกูแรปแบบ max step แต่พวกมึงแรปแค่ act แป๊บๆก็เสร็จเก็บกลับบ้านไม่ฮิตกู hip style ชนิดกระจายระบายทิ้งตอน spit คเบ็ดแค่เราเหน็บนายก็แทบจะเจ็บตายเบ็ดเสร็จเด็กๆรอแค่เหน็บควายเอ็ดเก็บลายเก็บไฟล์ในเน็ตจากกรุงเทพไม่ใช่เจ๊กนี่เหล็กไทย ว่าเพลงกูโคตรเท่ยิ่งกว่าเท่เช็ดเข้เป็นจากเย่มาเป็นโยกดีวะและกูไม่ได้จะมาเท่ที่กูเซ่ได้ทุกเพศเวลากูเท่ยิ่งกว่าเท่ของเทพอยู่บนโอลิมปัส
ว้าว สัดส่วนดีแล้วก็
ครับพี่
ใช้คำดี ใช้คำสัมผัสที่แบบ ฟังแล้วแบบพี่เดาไม่ได้
ครับผม
นั่นแหละงอไป
ครับผม